โอเค เรียบร้อยแล้วนะฮะสมัครบัญชีธนาคารใหม่แล้วนะฮะก็ กินข้าวกันแล้วกันยังอยู่ที่โลตัสอยู่เลย แม่งเล่นซะเย็นเลยก็ นี่ก็ทำสมัครบัญชีธนาคารสมัครอะไรเรียบร้อยแล้วนะฮะก็สวัสดีฮะวันนี้วันอะไรวะวันพุธที่19มั้งใช่ไหม19วันพุธที่19เมษายนนะฮะ ก็ นี่ผมมาทำบัญชีธนาคารใหม่ที่โลตัสนั่นแหละ เพราะว่าผมตื่นสายนะฮะแล้วธนาคารปกติมันเปิดถึงแค่ อะไรเปิดถึงแค่ประมาณบ่าย 3:30ก็เลยมาที่โลตัสดีกว่านะครับเพราะว่าธนาคารในห้างมันจะเปิดถึงประมาณ6 โมงเปิดเป็นทุ่มอะไรแบบเนี้ย ตอนแรกก็กะจะเปิดบัญชีกสิกรใหม่นะมันจะได้ใช้ธนาคารเหมือนเดิมแต่ว่าสรุปผมเปิดบัญชีกรุงไทยดีกว่านะฮะเพราะว่า ไม่รู้ผมกลัวมันงงอ่ะไปสมัครบัญชีใหม่เดี๋ยวก็ต้อง ไปกดเปิดแอปใหม่อะไรใหม่อีกอันนี้ก็ทำทุกอย่างเรียบร้อยนะฮะก็ได้บัญชีใหม่มาเรียบร้อยบัญชีธนาคารกรุงไทยนะฮะ ที่จริงๆก็อยากจะทำแบบพวกกรุงเทพหรืออะไรแบบนี้แต่ว่าที่โลตัสมันมีแค่กสิกรไทยพาณิชย์แล้วก็กรุงไทยนะฮะก็ทำกรุงไทยไปแล้วล่ะ ถามแม่แล้วแม่บอกกรุงไทยก็ดี <laughs> ก็ทำไปนะ นี่เดี๋ยวเดินกลับดีกว่านะฮะตอนขามาผมนั่งมอไซค์วินมาแต่เพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวแต่ว่าขากลับเดินกลับได้นะฮะเพราะว่ากินข้าวแล้วนะฮะก็มีแรง ไม่ค่อยได้เดินแถวนี้นานแล้วแหละ สมัยก่อนแต่ผมเดินมาโลตัสบ่อยจะตายแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เดินนะฮะก็ ให้เดินบ้างดีกว่า <laughs> จะได้ออกกำลังกายนะฮะช่วงนี้ไม่ค่อยได้เดินออกไปไหนเลยเดี๋ยวไขมันแดกนะฮะ <laughs> นั่นแหละเดี๋ยวผมเดินกลับก่อน เห็นไหมเห็นปะบนสะพานแล้วนะเห็นไหม บางทีเขาสงสัยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นตรงนั้น <laughs> ไอ้ไฟบนถนนนะมีอยู่ทุกเสาเลยฮะยกเว้นอันเดียวนะฮะ <laughs> มีอันนั้นที่กับมีเสาที่ไม่มีไฟนะฮะผมก็สงสัยเหมือนกันนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นผมเห็นมันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ตอนก่อนแล้วแต่ <laughs> แบบเหมือนใครไปถอดมันออกแล้วก็ปล่อยเสาทิ้งไว้เฮ้ยกูงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ไม่ซ่อมสักทีนะ <laughs> กลับมาจากโดนัทก็ได้ กลับจากโลตัสก็ได้โดนัทแถมกลับมาด้วยนะฮะ <laughs> แถมเฮียอะไรซื้อมานะฮะตอนแรกจะซื้อโดนัทแค่ประมาณ 4-5 ชิ้นเองแต่ว่าแม่งมีโปรโมชั่นซื้อ8ชิ้น100เดียวผมตอนแรกผมเอา4ชิ้นไปจ่ายเขามันแพงกว่า100นึงอีกก็เลยซื้อมา8ชิ้นเลยนะฮะโอ้ยของกินเยอะแยะนะฮะตอนนี้แล้วก็มีชาร้านเดิมนะฮะชามะนาวนะฮะร้านที่สดชื่นนะครับแล้วร้อนแบบนี้ต้องเป็นชามะนาวนะฮะจะได้ โอ้ยชุ่มฉ่ำชื่นไปถึงคอนะฮะอะไรวะกูพูดเลยเนี่ย <laughs> โอ้ยทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อยบัตร ATM ไม่ได้สมัครบัตรสมัครแค่บัญชีเฉยนะฮะเดี๋ยวเอาแอปโอนเอาไปเลยแต่นั่นแหละฮะ คนนั่งเล่นคอมนะ ขอยิ้มไม่ทำอะไรแล้ววันนี้
นี่ก็เดี๋ยวจะนอนแล้วนะฮะก็เดี๋ยวจะไปอาบน้ำนอนนะ วันนี้ก็มี ไปหลายที่นะฮะไม่ได้ไปหลายที่อะไรก็ไปแค่โลตัสนะแล้วก็เดินไปทั่วแล้วนะฮะเพราะว่าผมอยู่โลตัสเป็นชั่วโมงแล้วเพราะว่าผม พยายามตัดสินใจอยู่ว่าผมจะทำบัญชีธนาคารอะไรดีนะฮะสรุปก็เอากรุงไทยไปแล้วแหละก็ได้ไปเรียบร้อยสั่งโหลดแอปเรียบร้อยทำพร้อมเพย์เรียบร้อยเอาบัญชีให้แม่เรียบร้อยเอาเลขเราจะต้องเอาเลขบัญชีให้พ่อด้วยเดี๋ยวก็นั่นนะฮะทุกอย่างก็เรียบร้อยนะฮะผมก็ไม่ต้องไปห่วงกับไอ้บัญชีธนาคารของในมอว่ามันจะปิดอีกต่อไปนะฮะเพราะว่าผมโอนเงินทั้งหมดออกมาจากธนาคารเข้าไปธนาคารบัญชีใหม่ของผมแล้วนะฮะนั่นแหละ <laughs> ผมโอนมาเพราะว่าในธนาคารมันไม่รู้มันบังเอิญเลยนะฮะมันไม่มี1,700พอดีก็เลยโอนจากตู้ที่มอมาเลยเหลือแค่44สตางค์ในนั้น ผมก็โอนใน44สตางค์ที่เหลือมาในธนาคารเก่าเอาเข้าธนาคารใหม่นะผมจะไม่เสียสัก1สตางค์นะครับเงินผม44สตางค์บางทีอาจจะช่วยชีวิตผมในอนาคตก็ได้จะช่วยยังไงมา44สตางค์ แต่นั่นแหละเดี๋ยวถ้าเกิดได้สตางค์เพิ่มผมก็เพิ่มเป็น1บาทไงถ้าได้66ไม่ใช่ดิอีก56สตางค์ก็ได้1บาทฟรีนะอะไรอย่างเงี้ยกูจะงกอะไรขนาดนั้นนะฮะแต่แบบคือ ก็แบบอยากโอนออกมาให้หมดเนี่ยมันเหลืออยู่44สตางค์ในบัญชีเก่าเหลือไว้ทำไมอ่ะก็เอามาด้วยดีกว่านะฮะ นั่นแหละ เดี๋ยวผมก็ไปนอนแล้วนะฮะเดี๋ยวนี่ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องลงไปทำงานข้างล่างนะเพราะว่าพนักงานไม่มาคนหนึ่งนะฮะก็นี่แหละต้องช่วยกันทำงานนะฮะไม่ลงไปหลายวันแล้วแต่ก็จะได้ลงไปมั่งนะฮะ แล้วฮะก็เดี๋ยวต้องนอนแล้วเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องรีบลงไปแต่ถ้าไงก็เอาไปเจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ